สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดูดวงลายมือกับครูเอปัทมพรแห่งช่อง nine Payakon นะคะ วันนี้อาจารย์มีเคสลายมือที่มีลายมือค่อนข้างเยอะทีเดียวเลย แต่ใครเคยสงสัยไหมคะว่าการที่เรามีลายมือเยอะๆเนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะ สำหรับลายมือนี้นะคะ ลายมือเยอะก็จริงแต่เป็นลายมือที่ดี ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขออนุญาตเจ้าของลายมือนะคะ ขอนำมาเป็นเคสให้กับทุกคนได้เรียนรู้ลายมือดีๆกันนะคะ ก็ขอผลบุญนะคะนี้แห่งการที่ได้นำลายมือมาเป็น case study นะคะ เผยแพร่ความรู้ก็ขอเป็นวิทยาทานบุญกุศลนี้ให้กับเจ้าของลายมือนะคะเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าลายมือนี้ข้อดีมีอะไรบ้างสำหรับคนที่มีลายมือที่เยอะนะคะ แต่เส้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะตั้งขึ้น แนวทิศทางเนี่ยตั้งขึ้น นี่คือลายมือที่ดีนะคะ ถ้าใครก็ตามที่ลายมือเยอะแต่ว่าเส้นขวาง เส้นขวางเนี่ยเยอะแสดงว่า จะมีอุปสรรคในชีวิตเยอะนั่นเองค่ะอ่ะเรามาดูนะคะ เส้นอะไรที่ตั้งแล้วดีบ้าง แน่นอนค่ะ เส้นวาสนานะคะ การที่มีเส้นวาสนา ตั้งขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าดวงเป็นคนที่ขยันทำงาน มีอาชีพการงานทำนะคะ มีรายได้จากอาชีพการงาน ถ้าเส้นวาสนาขาดกระท่อนกระแท่น แสดงว่ามีการเปลี่ยนงานหรือว่ามีความสนใจในงานหลายๆอย่าง ยิ่งถ้ามีเส้นวาสนาแบบนี้มาจากหลายถิ่นหลายที่นะคะ บ่งบอกว่าเป็นคนที่สามารถที่จะทำงานนู้นนี้นั้นนะคะ สองอย่างสามอย่างสี่อย่างไปพร้อมๆกัน หรือเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนในเรื่องของอาชีพการงานได้ดีนะคะ ทำให้เขามีรายได้หลายทางนะคะ เส้นวาสนาหมายถึงอาชีพการงาน และเส้นวาสนาก็หมายถึงการที่จะมีชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ ชีวิตครอบครัวดีหรือไม่ดีด้วย ใครก็ตามที่มีเส้นวาสนาสวยๆยาวขึ้นไปที่เนินเสานะคะ ใต้นิ้วกลาง ถ้าเส้นวาสนาสวยหมายถึงการที่จะมีชีวิตคู่ชีวิตรักที่ราบรื่นนะคะ แต่ถ้าเส้นวาสนาของใครมีเส้นตัดเส้นขวางหรือว่าขาด กระท่อนกระแท่น นั่นหมายความว่าก็จะมีอุปสรรคในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรัก มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือ ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันเลยทำให้ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันเท่าที่ควรในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักชีวิตครอบครัวนะคะ ต่อไปค่ะ ใครก็ตามนะคะที่มีเส้นชีวิตที่ยาวโอบล้อมมาทางเนินสุขนะคะ เส้นไม่ขาดเลย ไม่มีจุดบกพร่องเลย ไม่มีเกาะไม่มีโซ่ ก็จะมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะสำหรับในมือนี้เส้นชีวิตยาวดีค่ะ และมี เส้นแยกออกไปทางเนินจันทร์นั่นหมายความว่าอายุยืนแล้วมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือการเดินทางไปไปมาๆในต่างประเทศต่างแดนมือนี้เป็นมือของนักธุรกิจนะคะมีการเดินทางบ่อยมีการที่จะ ติดต่อกับ คนต่างถิ่นต่างแดนนะคะการเดินทางไปในต่างประเทศต่างแดนแล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะเพราะว่าเนินจันทร์เนี่ยเป็นเนินที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ ผู้คนมากมายความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการแล้วก็การที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะและถ้าใครก็ตามที่มีสัญลักษณ์ดีๆเช่นสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนนะคะอยู่บนเนินจันทร์ก็จะส่งผลให้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดนเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายนะจะโชคดีประสบความสำเร็จราบรื่นนะคะติดต่อธุรกิจการงานนะคะหรือเดินทางเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็จะส่งผลให้ค้าขายรุ่งเรืองนะคะธุรกิจก้าวหน้ารุ่งเรืองเป็นคนที่โชคดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับความคิดเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการหรือใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะการสื่อสารหรือเกี่ยวข้องกับออนไลน์เนี่ยถ้ามีสัญลักษณ์รูปปลาหรือสัญลักษณ์รูปดาว หรือดอกพิกุลนะคะอยู่ที่เนินเนินจันทร์เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าจะเป็นคนที่ได้รับความนิยมชมชอบมีคนติดตาม Subscribe นะคะ มากมายแล้วก็ยังมีชื่อเสียงที่ดีด้วยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะโดดเด่นมีคนชื่นชมชื่นชอบมีผู้ติดตามมีคนที่สนับสนุนนะคะก็ถือได้ว่า ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะสำหรับเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์นะคะเทคโนโลยีต่างๆต่อไปนะคะเราจะมาดูว่าคนที่มีเส้นอาทิตย์ที่สวยนะคะยาวแล้วก็มีเส้นบุญเก่าบารมีเก่าขึ้นมาแบบนี้ก็มักจะเป็นคนที่โชคดีนะคะ มีโชคได้อะไรมาแบบง่ายๆแบบฟลุกๆเช่นได้มรดกนะคะถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคทางด้านการเสี่ยงทำน้อยได้มากมีคนอุปถัมภ์สนับสนุนให้ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองได้คน support ที่ดีนะคะใครที่มีเส้นนี้ถือว่าดีมากๆเลยแต่ถ้าเส้นอาทิตย์ถูกตัดมีเส้นตัดเส้นขวางหรือว่ามีเส้นที่มันขาดนะคะก็ต้องระมัดระวังว่าจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงหรือถูกโกงนะคะเอาละค่ะต่อไปนะคะสำหรับเส้นนี้เรียกว่าเส้น Ambition Line เป็นเส้นที่ขึ้นมาจากเส้นชีวิตพุ่งไปยังเนินพฤหัสใต้นิ้วชี้นะคะคนที่มีเส้นนี้จะเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนมีความสามารถเป็นคนทะเยอทะยานเป็นคนที่มีความเพียรพยายามจะต้องทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆจะต้องพบความสำเร็จนะคะใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะแล้วก็เป็นคนที่เก่งสามารถที่จะ พบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยได้ อีกอย่างยังเฮงด้วย ทั้งเก่งทั้งเฮง มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพบความสำเร็จในชีวิตหรือหน้าที่การงาน ถ้าทำงานประจำเป็นข้าราชการหรือว่างานออฟฟิศต่างๆนะคะ ก็จะสามารถก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น มีเกียรติยศชื่อเสียง มีความสำเร็จนะคะในอาชีพการงาน และในมือนี้ยังมีเส้น Ring of Solomon เป็นผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมะ สวดมนต์นั่งสมาธิ มีโอกาสได้ฌาน เป็นผู้มีปัญญาดี และเส้นนี้ยังช่วยทำให้อายุยืนด้วย ใครที่มีเส้นนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ เอาละค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะที่เป็นข้อสังเกตว่าเป็นเส้นที่ดีนั้นก็คือการที่มีเส้นพุทธค่ะ คนที่มีเส้นพุทธนะคะ ก็เป็นคนที่พูดจาดี มีวาทศิลป์พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ เฉลียวฉลาดในเรื่องการลงทุน การค้าการขายการทำธุรกิจ ทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เป็นเส้นที่ดีมากๆ ถ้าใครที่ทำธุรกิจหรือจะมีดวงทำธุรกิจได้หรือไม่ต้องดูที่เส้นพุทธค่ะ ถ้าเส้นพุทธสวยชัดไม่ขาด ไม่มีเกาะไม่มีโซ่นะคะ ก็จะส่งผลดีว่าจะทำมาค้าขึ้นประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจค้าขายได้ค่ะ